บึงกุดทิง พื้นที่ชุ่มน้ำแห่งบึงกาฬ วันนี้ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้อย่างแท้จริง ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของขนาด จึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญระดับโลก แห่งที่ 12 ของประเทศไทย และในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2551 ซึ่งตรงกับวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลก ที่โรงเรียนบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มีงานรณรงค์ที่จะช่วยสื่อสารความเข้าใจ และสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้น เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือ และการมีส่วนร่วมอย่างจริงจัง ในการอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติของกุดทิง ให้อยู่คู่ชุมชน ตลอดชั่วลูกชั่วหลาน อันเป็นเจตนารมณ์ของคนในพื้นที่ ไม่ธรรมดากับการที่อนุสัญญาแรมซาประกาศรับรองกุดทิงให้เป็นพื้นที่สำคัญระดับโลก แสดงให้เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้มีคุณค่ามีความหมายต่อชุมชน จำเป็นที่ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันจัดการอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะความหลากหลายทางชีวภาพของพื้นที่ชุ่มน้ำกุดทิงที่นำมาสู่การขึ้นทะเบียนแรมซาไซต์ด้วยพื้นที่หนองบึงประมาณ 16,500 ไร่ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ ห่างจากอำเภอเมืองบึงกาฬราว 5 กิโลเมตร มีรูปร่างที่มองจากทางอากาศคล้ายกับปีกผีเสื้อ ระดับน้ำลึกประมาณ 2-5 เมตร ในฤดูน้ำหลากอาจลึกมากสุดถึง 10 เมตร ที่สำคัญมีระบบนิเวศเชื่อมต่อกับแม่น้ำโขง ทำให้มีความหลากหลายของชนิดปลาสูง พื้นที่กุดทิงเชื่อมต่อกับแม่น้ำโขง ทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความหลากหลายของสังคมพืชน้ำและชนิดพันธุ์สัตว์น้ำ พบพันธุ์ปลาน้ำจืดถึง 123 ชนิด ในจำนวนนี้มีปลาประจำถิ่นและปลาอพยพที่มาจากแม่น้ำโขงมากกว่า 56 ชนิด เป็นปลาเศรษฐกิจ มีปลาซิวแคะ พันธุ์ปลาน้ำจืดขนาดเล็กที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก และเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่เล็กที่สุดของประเทศไทย ทั้งยังพบปลาที่อยู่ในสภาพเสี่ยงต่อการคุกคาม คือปลายี่สกหรือปลาเอิน นอกจากนี้พบปลาประจำถิ่นแม่น้ำโขงคือ ปลาบู่กุดทิง ปลาบู่แค ปลาซิวแก้ว ปลาซิวหางกรรไกรเล็ก ปลากัดอีสาน ปลาปักเป้าควาย ปลาสร้อยปีกแดง และปลาเหล็กใน ซึ่งเสี่ยงต่อการคุกคามเช่นกัน กุดทิงยังเป็นแหล่งพันธุกรรมที่สำคัญของกุ้งน้ำจืด 3 ชนิดคือ กุ้งฝอยเล็ก กุ้งฝอยใหญ่ และกุ้งฝอยแดง ชาวกุดทิงจะจับมากินภายในครัวเรือน เหลือจะขายในตลาดท้องถิ่น ส่วนการสำรวจพืชน้ำพบทั้งหมด 80 ชนิด และเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกคือ ต้นเล็บม้าและสาหร่ายข้าวเหนียวดอกเหลือง พันไม้เด่นที่พบมีทั้งกกสามเหลี่ยมหรือผือ สาหร่ายเทพยักษ์และสาหร่ายข้าวเหนียวดอกเหลือง กุดทิงเป็นแหล่งพักพิงของนกอพยพและนกประจำถิ่นหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นนกเป็ดน้ำ เหยี่ยว และนกน้ำอื่นๆอีกมากมายกว่า100ชนิด ที่พบมากได้แก่ นกเป็ดแดง ยังมีรายงานการพบนกที่หายาก และอยู่ในสถานภาพถูกคุกคามของโลก ได้แก่ เป็ดลาย นกเป็ดหัวดำ รวมถึงเหยี่ยวที่หาดูได้ยากอีก2ชนิดคือ เหยี่ยวทุ่งแถบเหนือ และเหยี่ยวทุ่งพันยุโรป กุดทิงมีความหลากหลายทางชีวภาพมาก เป็นบึงน้ำในทุ่งน้ำหลาก เข้าเกณฑ์แรมซา เพราะเป็นตัวอย่างของพื้นที่ชุ่มน้ำที่หายาก เป็นแหล่งพันธุกรรมที่สมบูรณ์ของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง มีความหลากหลายของพันธุ์พืชพันธุ์ป่า เมื่อเป็นแรมซาไซต์แล้ว ไม่ได้ห้ามชาวบ้านมาทำมาหากิน วิถีชีวิตชุมชนทำได้เหมือนเดิมทุกอย่าง ยกเว้นการทำลายเท่านั้น เพราะหัวใจของอนุสัญญาแรมซา เป็นการอนุรักษ์และยับยั้งการสูญหายของพื้นที่ชุ่มน้ำโลก โดยจะต้องมีการจัดการเพื่อให้เป็นประโยชน์อย่างชาญฉลาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2555 นะคะ
ค่ะขณะนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่พื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะคะหนองกุดทิงค่ะ ซึ่งเป็นอันดับที่ 1,733 ของโลกค่ะ
แล้วก็เป็นอันดับที่ 12 ของประเทศไทยเรานะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสำรวจเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ของชาวบ้านที่อยู่รอบๆกุดทิงค่ะว่าคนที่นะคะเขาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับหนองกุดทิงที่นี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไปติดตามกันเลยค่ะทั้งหมดนี้ก็คือจะใช้น้ำมาจากหนองกุดทิง
Let's go!
หนองกุดทิงหมดลูก
หมดเลยใช่ไหม ต่อจากท่อนี้มาใช่ไหมคะ
จ้า เอาเราก็ต่อท่อมาก็สูบ มันมีเครื่องสูบน้ำไม้ปั่นที่นา
ใช่
ฟักทองก็ปลูกลูก
อ๋อถั่วก็ใช่
แตงกวาก็ปลูกถั่วก็ปลูก
แล้วตรงนั้นใช่ข้าวไหมคะ
จ้า
ของแม่เหมือนกัน
จ้าของแม่หมดเนี่ย
ทำไมถึงตัดสินใจมาทำอาชีพนี้เหรอคะ
โอ้ยก็ยายก็ทำอย่างนี้ตลอด
โอ้มันสืบทอดมาหรือเปล่าคะ
สืบสานมา
จ้า
ตั้งแต่รุ่น
ไม่ละไม่เราทำเองมาทำ
ก็คือทำเอง
จ้าทำเอง
คือดั้งเดิมแล้วที่ตรงนี้เป็นของใครคะ
เป็นของสาธารณะ
อ๋อ
สาธารณะแน่
สาธารณะถูกไหมคะ
สาธารณะ แน่แล้ว
นอกจากคุณแม่แล้วมีชาวบ้านคนอื่นๆมาทำบ้างไหมคะ
มีลูกมีเป็นเจ้าเป็นเจ้านะ
แบ่งกันไปใช่ไหมคะ
จ้าแต่จะแบ่งกันไปฝั่งโน้นก็มีอีกเจ้าหนึ่ง
ฝั่งนี้ก็เป็นของคุณแม่
ฝั่งนี้ก็เป็นของคุณแม่
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ วานมากเลยนะคะที่ได้ให้ ความร่วมมือแล้วก็ให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับอาชีพเนาะกุดทิงค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ
ค่ะ ตอน
คุณพ่อ ทองศูนย์คำรัตน์นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหนองน้ำกุดทิงนะคะแล้วก็ยังเป็นคนในพื้นที่ที่ทำประกอบอาชีพ ประมงนะคะการประมงอยากจะสัมภาษณ์ว่า จับอะไรคะ
ก็จับปลานี่แหละลูก
จับปลา
พ่อแม่เขาบอกว่าสาเหตุที่อพยพมาอยู่ที่โนนสมบูรณ์ เขาไม่ได้ถามถึงว่าไร่นานี้เข้างามไหม ได้ข้าวเยอะไหมเขาไม่ได้ถามเขาลือกันลงไป บอกว่าที่น้ำกุดทิงนี่เขาหัวปลาทำที่ ตั้งหม้อ ก็คือบ้านเราเรียกก้อนเสา
ค่ะ
เอาหัวปลาชะโดหัวปลาช่อน
มันคือมันใหญ่
ทำเป็นที่ตั้งหม้อได้
คือมันใหญ่
ตัวใหญ่และเยอะด้วย ก็พากันอพยพขึ้นมาแล้วก็จริงๆด้วยสมัยนั้น ก็ได้จริงๆหัวปลาแต่ไม่รู้ว่าทับหามันว่า ก็ปลาช่อนนี้ กิโลละ5 บาท ตัวใหญ่ๆนะกิโลตัวละกิโลขึ้นไปนะ5 บาท พวกปลา ไอชะโดพวกนี้กิโลละ3 บาทตัวใหญ่ๆนะต้อง2 กิโลขึ้นไป ชะโดนี้ถึงจะได้3 บาทสมัยนั้น
ไม่
ก็มา
แพงกว่านั้น
<laughs> นั่นแหละก็คือเรามาแล้ว ก็มาพ่อแม่มาอยู่ที่นี่ก็
แต่ก่อน
นา พวกนาพวกอะไรนี่ไม่ได้ซื้อหรอกก็คือมาจับ
แบ่งเอา
ก็คือมา ต้องการตรงไหนก็มาแผ่วถางมาเลยแต่เป
อ๋อแบบก็ทำที่เอา
็นเขตป่าสงวน
เดือดร้อนค่ะ
ก่อนของตำบลโนนสมบูรณ์เนี่ย 85% ไม่ได้มีไร่มีนาถ้าสมมติว่า
อาชีพหลักๆก็คืออยู่กับน้ำนี่เลย
ใช่ใช่ก็คือเป็นหม้อข้าวหม้อน้ำเป็นธนาคารด้วย บางคนนี่หาปลาในกุฏินี้ส่งบุตรหลานถึงขนาดได้รับปริญญาได้เป็น เจ้าคนนายคนได้เป็นครูบาอาจารย์ด้วย ที่กุฏินี้ ก็คือจากหาปลานี่แหละอย่าง สมัยก่อนๆอาจารย์อำนวยพรเขตบุรีซึ่งเป็นญาติของไอ้ก๊อฟนี่กับพ่อตาเลี้ยงแกก็หาปลาในกุฏินี้ส่งก็ทำนาทำไร่ส่งก็ได้เป็น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะต้องขอขอบคุณคุณพ่อทองศูนย์คำรัตน์มากๆเลยนะคะ ที่ยอมสละเวลาส่วนตัวนะคะมาให้ความรู้กับพวกเราค่ะพวกเราก็จะนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปเรียบเรียงไปชุมชนแล้วก็เผยแพร่ความรู้ให้กับคนอื่น ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองกลับบ้านให้ถึงบ้านนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ขอให้พี่ดามีสุขภาพ
นั่นแหละอยากจะอยู่นานๆเหมือนกันเพื่ออะไรเพื่อพวกเธอนั่นแหละ
ใช่ค่ะจะได้แบบว่าช่วยกันดูแลรักษาพื้นที่ชุ่มน้ำหนองกุดทิงเป็นนานๆค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย